สวัสดีเพื่อนๆสายเลือด Crypto เคอเรนซีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมอยากจะมานำเสนอความรู้ดีๆสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆครับนำไปใช้งานหรือว่านำไปต่อยอดกันดูนะครับ โดยวันนี้เนี่ยผมอยากจะมานำเสนอในส่วนของการจดบันทึกนะครับกำไรหรือว่าการขาดทุนหรือว่าตำแหน่ง position ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเทรดหรือว่าการออมเนี่ยจะทำให้เรารู้นะครับว่าเรามีกำไรไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่าการเทรดในแต่ละไม้นั้นๆของเพื่อนๆเนี่ยมันทำกำไรไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับโดยเว็บไซต์เว็บแรกที่ผมอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆเนี่ยก็คือเว็บไซต์ crypto compare dot com นะครับเพื่อนๆก็เข้าไปแล้วก็ไปล็อกอินสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีให้เราทำการ create your first crypto portfolio นะครับ ก็ให้กด create นะครับ อย่างตัว name เนี่ยผมอาจจะแท็กเป็นมันเป็น new new portfolio เนี่ยเราก็จะใส่ name ได้นะครับ อย่างเช่น ผมจะตั้งชื่อว่าณัฐวุฒินะครับ ก็เป็นชื่อผมแล้วก็เป็น saving อะไรแบบเนี้ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยอ่า currency นะครับ ก็แล้วแต่สกุลเงินเพื่อนๆเลือกนะครับ จากนั้นก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น private portfolio หรือว่าจะเป็น public นะครับ ก็แล้วแต่กด create ไปนะครับ เมื่อกด create ไปแล้วเนี่ย ให้ไปดูในส่วนของการบวก coin นะครับ มุมขวาบนเนี่ย สมมติว่าในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยเข้าซื้อ บี ที ซี ตำแหน่งนี้นะครับ เป็นไม้แรก ก็คือราคาประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ใช่ไหม เราก็กดบวกนะครับ แล้วก็เลือก coin ที่เพื่อนๆทำการซื้อนะครับ ในตัวอย่างเราเลือก บี ที ซี จำนวนเท่าไหร่ สมมติผมซื้อ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ราคาที่เข้าก็คือราคา สี่หมื่นแปดพัน นะครับ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็เลือก currency นะครับ เพื่อนๆจะให้เทียบกับ currency อะไร ถ้าถ้าเป็นหน่วยบาทไม่รู้มีหรือเปล่านะ ลองหาดู โอเค ในส่วนของเว็บไซต์นี้ไม่มีหน่วยบาทนะครับ ก็จะเป็นหน่วย ยู เอส ดี นะครับ ก็ไปดูครับว่า ณ ตอนนั้นเนี่ย Bitcoin ของเพื่อนเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เลือกนะครับว่ามีการซื้อไปแล้วนะครับ ที่วันไหนแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ อาจจะใส่ description ว่าไม้นี้เนี่ยอาจจะเป็นไม้ ดี ซี เอ อะไรเงี้ยครับเพื่อน ดี ซี เอ to hardware wallet อะไรแบบนี้นะครับ ไปที่ Ledger Nano X อะไรแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะใส่ description นะครับ ระบุรายละเอียดหรือเปล่าว่าไม้นี้เนี่ยเราซื้อไว้แล้วก็ทำการโอนไปที่ hardware wallet อะไรแบบนี้นะครับ ก็กด add to ที่เราทำการซื้อเนี่ยจำนวน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยที่ราคา สี่หมื่นแปดพัน เนี่ยวันที่ เก้า December ก็คือ เก้า ธันวานะครับ เป็นมูลค่านะครับ สี่สิบแปด ดอลลาร์นะครับ สี่สิบแปดจุดสองสองหนึ่ง ราคาณปัจจุบันตอนนี้เนี่ย มันจะไปเทียบนะครับว่าเออมันขาดทุนเท่าไหร่หรือกำไรเท่าไหร่ ถ้าอย่างนี้เนี่ยมันกำไรอยู่ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ เราก็จะมี PortFolio Daily Chart นะครับ ก็ไว้ดูได้นะครับว่าเออพอร์ตของเพื่อนๆเนี่ยมีการเติบโตเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ add coin เนี่ยบางทีเราอาจจะ add coin อื่นก็ได้อย่างเช่น อี ที เอช นะครับจำนวน อี ที เอช ที่ผมซื้อก็สมมุตินะครับ สมมุติ ศูนย์จุดหนึ่ง อี ที เอช อย่างนี้นะครับ ราคาณตอนนี้ถ้าเกิดผมซื้อนะครับ อาจจะซื้ออยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย นะครับ ก็ใส่ไป สี่พันหนึ่งร้อย อาจจะ description นี่ก็อาจจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ในในในที่นี้ก็อาจจะไม่ใส่นะครับ ก็กด add to PortFolio นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Bitcoin ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Ethereum ขึ้นมา จากนั้นเนี่ยตัว PortFolio โดยรวมทั้งหมดเนี่ยมันก็จะแสดงขึ้นมานะครับ บางทีบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต้องก็อาจจะ refresh นะครับเพื่อนๆก็ลองดู มันทำให้เรารู้นะครับว่าเออพอร์ตของเราเนี่ยไม้ อี ที เอช Ethereum ของเราเนี่ยมีการบวกไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ Bitcoin บวกไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเป็นการ ดี ซี เอ ในระยะยาวเนี่ยเราจะได้รู้ต้นทุนครับว่าเราเนี่ยมีการซื้อเหรียญ Crypto เคอเรนซีไปเนี่ยเฉลี่ยตลอดทั้งปี สอง ปี สาม ปีเนี่ยต้นทุนเฉลี่ยของเราอยู่ที่เท่าไหร่ครับ อันนี้มันง่ายต่อใครที่ไม่อยากไปทำ Excel นะครับพวก Google Sheet ไปเขียนสมการไปเขียนกราฟเนี่ยมันจะค่อนข้าง บางคนก็อาจจะไม่ยากนะแต่บางคนก็อาจจะยากๆเนี่ยอาจจะวุ่นวายหรือว่า อาจจะสับสนได้นะในสมการก็มาลองใช้ของฟรีได้นะครับในเว็บไซต์ Crypto Compare นะครับ อันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆมีการซื้อขายจริงๆนะ อันนี้ผมตัวอย่างเฉยๆถ้าเพื่อนๆมีการซื้อขายกัดจะเก็บเหรียญยาวๆเนี่ยเอาไว้เป็นประวัตินะครับ history ดูอะไรเงี้ยเราก็ซื้อขายในกระดานเทรดจริงๆ แล้วก็มา record มาพิมพ์นะครับมาบวก coin ตรงเนี้ยแล้วก็ใส่ข้อมูล Data ไปให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะดูรายละเอียดได้ในอนาคตเมื่อเราย้อนกลับมาดูอดีตว่าเออตกลงแล้วเนี่ยเรากำไรหรือขาดทุนกันแน่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเว็บที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ใช้งานกันนะครับ crypto compare dot com นะครับ เว็บไซต์นี้ฟรีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูแอปพลิเคชันนะครับ หรือเว็บไซต์ตัวต่อไปกันนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับ ครับในส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ผมอยากจะมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆสายเลือด Crypto เคอเรนซีที่ใช้มือถือ iPhone หรือว่าระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ MacBook หรือว่า iPadOS หรือว่า Apple Watch ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ตัวแอปพลิเคชันที่ผมอยากจะมาแนะนำเนี่ยก็คือแอปพลิเคชันที่อยู่ใน App Store นะครับใน iPad นะครับที่ชื่อว่า Crypto Pro PortFolio Tracker นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไป search หาได้นะครับในในส่วนของการ search นะครับ ก็จะเจอนะครับ Crypto Pro ก็กดดาวน์โหลด install ได้ตามปกติเลยนะครับ โดยเมื่อเราเลื่อนมาในส่วนของ Preview เนี่ย มันก็จะมีหน้าต่างลักษณะที่เป็นแอปพลิเคชันที่เราน่าใช้งานมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมันจะ support all cryptocurrency เลยนะ แล้วก็มีการสร้าง PortFolio tracking ก็ได้นะเพื่อนๆ เราสามารถที่จะคีย์ข้อมูลเป็นแบบ manual นะครับ ว่าเรามีการซื้อขายอะไรบ้างเนี่ย ลงไปในแอปพลิเคชัน แล้วมันจะทำการ track ว่าตัวออเดอร์นั้นเนี่ยของเราเนี่ยมีผลกำไรหรือว่ามีการขาดทุนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทำเป็นกราฟแบบที่เห็นนะครับ ข้างต้นนี้นะครับ ก็มีกราฟแท่งเทียนอะไรมีหมดเลยนะครับ แล้วก็มีการตั้ง alert นะครับบางอย่างเช่นมี price เนี่ยของ Bitcoin เนี่ยมีการ over มากกว่าราคาที่เราตั้งไว้เนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนให้เราอัตโนมัติในมือถือนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ใช้ iPad โอ เอส นะครับ ก็สามารถที่จะสร้างตัว Today Widget นะครับสำหรับหน้า Home Screen ให้มันดูสวยงามได้ จริงๆก็ทำใน iPhone ก็ได้นะครับ แต่ว่าใน iPad มันจะดูดีกว่า เพราะว่าจอมันใหญ่กว่านะครับ แล้วก็มีการ Optimize พวก Multitasking นะครับ พวกหน้าจอหลายหน้าจอเนี่ย ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยก็พัฒนาไปจนถึงขั้นนั้นแล้วนะครับ แล้วก็มีการอ่านข่าวนะครับ เป็นแบบไม่มีโฆษณาด้วยเพื่อนๆสามารถที่จะอ่านข่าวจากในตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเปิดหน้าเว็บไซต์เว็บอื่นนะครับ โอเค ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะ ไม่ต้องเสียตังค์นะเพื่อนเมื่อดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยก็กด Open เปิดตัวโปรแกรมมาได้เลยนะครับ เมื่อเปิดเข้ามาเนี่ยเข้าไปที่ด้านล่างนะ ในส่วนของเมนูแรกคือซ้ายล่างเนี่ยตัว PortFolio เนี่ย พอดีผมมี PortFolio เก่าอยู่แล้วนะฮะที่ผมได้ทำการ test เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตลบไปก่อนนะครับ เมื่อผมลบตัวพอร์ตเก่าออกไปแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเข้าไปที่มุมบวกนะครับ ตัวที่เป็นบวกเนี่ย แล้วก็กด create PortFolio นะครับ จากนั้นเนี่ยให้ทำการแก้ชื่อนะ เพื่อนๆอยากจะได้ชื่ออะไรก็ก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับ ครับเมื่อทำการตั้งชื่อพอร์ตเสร็จแล้วเนี่ยก็กดโอเคนะครับ เมื่อกดโอเคมาแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆกดไปที่บวกอีกครั้งนะครับ จากนั้นเนี่ยให้กดไปที่ตรงเมนู add trade นะครับ จากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะ add บี ที ซี หรือว่าเหรียญ Crypto อื่นๆที่เพื่อนๆทำการเทรดได้นะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้เนี่ยผมจะ add บี ที ซี โดยผมจะทำการทดลองนะครับ ใส่ค่ามั่วๆไปก่อนนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ราคา Bitcoin ผม ประมาณอ่ะเดี๋ยวมาดูราคาปัจจุบันนะครับ ราคาปัจจุบันเป็นเท่าไหร่นะเพื่อนๆเดี๋ยวเข้าไปดูที่ Tradingview กันดีกว่า ราคาปัจจุบันของ Bitcoin อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันหกร้อย นะครับ โอเคแล้วก็ทำการใส่เข้าไปได้เลยนะครับ สี่หมื่นแปดพันหกร้อย จากนั้นเนี่ยตรง PortFolio ด้านล่างเนี่ยเพื่อนๆก็เข้าไปคลิกเลือกนะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่เพื่อนๆมี PortFolio หลายพอร์ตเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะระบุได้อย่างเช่นณัฐวุฒิ Saving ณัฐวุฒิ ดี ซี เอ ณัฐวุฒิ Trading ณัฐวุฒิ Day Trade อะไรเนี่ยก็มีหลายพอร์ตให้เพื่อนๆทำการใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกพอร์ตไปนะครับ แล้วกด save นะครับ เมื่อกด save มาแล้วเนี่ย มันก็จะมีตัว Bitcoin ขึ้นมาละ แล้วก็จะระบุแล้วว่าเราเนี่ยมีมูลค่าณตำแหน่งเทรดณตอนนั้นเนี่ยมันบวกหรือลบนะครับในตัวอย่างนี้มันบวกนะครับเดี๋ยวผมจะลอง add เหรียญเพิ่มนะ เป็นเหรียญ Ethereum บ้างนะครับ ก็พิมพ์ อี ที เอช ไปได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกเหรียญ ระบุจำนวนนะครับ แล้วก็ใส่ตัว price นะครับ โดย price เนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถเลือกเป็นไทยบาทก็ได้นะสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ย อย่าง Crypto Compare ที่ผมได้แนะนำไปข้างต้นเนี่ยมันได้แค่ ยู เอส ดี ใช่ไหมล่ะ แต่วันนี้มีมีไทยด้วยนะครับ ก็ไปเอาราคาของ price ของ Ethereum มาใส่นะครับ โดย Ethereum จะอยู่ที่ สี่พันสองร้อย นะครับ โอเค สี่พันสองร้อย นะครับ แล้วก็เลือก Account Saving กด Save นะครับ โอเคครับ ปุ๊บก็จะมีใน Circle เนี่ย ใน Portfolio Distribution เนี่ย ก็จะมี อี ที เอช สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Ethereum ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยด้านล่างเนี่ยจะเป็นแท่งเทียนที่กราฟแท่งเทียนที่จะระบุว่าตัวพอร์ตของเราเนี่ย อี ที เอช ที่เราถือมาเนี่ยมันเป็นบวกหรือเป็นลบ ถ้าเป็นลบจะเป็นสีแดงนะครับ อะไรแบบนี้เพื่อนๆ แล้วก็จะมีในกรณีที่เพื่อนๆต้องการจะดูเทียบเงินบาทเนี่ยสามารถที่จะมาเลือกตรง Base Currency เนี่ยจาก ยู เอส ดี เนี่ยเป็นไทยบาทก็ได้นะเพื่อนๆ ตรงเนี้ยกดโอเคไปนะครับ มันก็จะแปลง ยู เอส ดี เป็นไทยบาทให้เรา เฉพาะที่มันจะทำการแปลงให้โดยโดยการที่มันจะดึงเอาเงิน ยู เอส ดี ของเราเนี่ยไปคูณกับค่าเงินแลกเปลี่ยนณเวลานั้นเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราคลิกมาที่ตรง บี ที ซี ของเราเนี่ยจะเห็นได้ว่า Advanced PortFolio ด้านล่างเนี่ยมันจะมีการเทรดเพียงครั้งเดียวใช่ไหมเราสามารถที่จะ add เพิ่มก็ได้นะ โดยการไปที่บนมุมขวาตรงนี้นะครับ กดบวกแล้วกด add trade นะครับ เราก็ใส่ บี ที ซี ไปใหม่ อย่างเช่น ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ราคาณตอนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นสมมุตินะเพื่อนๆ อันนี้ไม่มั่วๆ สี่หมื่นห้าพัน ก็ได้อะเวลาตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆเทรดแบบ real time วันต่อวัน หรือว่าเทรดแบบ ดี ซี เอ ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ อันนี้ผมยกตัวอย่างไง ผมจะไม่เอาวันที่ เก้า คือวันนี้ใช่ไหม ผมจะไปเป็นปีหน้าเลยนะครับ เก้า January นะครับ ปี หกห้า นะครับ กด save จะเห็นได้ว่ามันจะมีในส่วนของ Bitcoin ขึ้นมาเพิ่มนะครับ เป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง บี ที ซี นะครับ ณ วันที่ เก้า January ปี หกห้า ก็คือผมใส่เป็นในอนาคตไปก่อนนะครับ เพื่อเป็นการ test ให้ดู ถ้าเกิดเรามีการ ดี ซี เอ เพิ่มหรือว่ามีการเทรดเพิ่มเนี่ย เราก็สามารถที่จะมา add trade ตรงนี้เพิ่มได้นะครับ เพื่อเป็นการเก็บสถิติอะไรอย่างนี้นะครับ ตัว PortFolio หลักเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันที่รันอยู่บนระบบปฏิบัติการ iOS ตัวนี้เนี่ย มันสามารถที่จะไปเพิ่ม widget ตรงนี้ก็ได้นะ ที่หน้า home screen ของเราเนี่ย เอาไว้ดูนะครับ เลื่อนผ่านเลื่อนผ่านก็จะมากดดูก็ได้นะ มันเป็นทางลัดอะไรเงี้ยครับเพื่อนๆ แล้วก็ในนาฬิกา Apple Watch เนี่ย ก็สามารถที่จะดึงเอาตัวแอปพลิเคชันเนี่ยขึ้นไปแสดงบนหน้าปัดนาฬิกาของเราได้นะครับ เวลาเราประชุมอยู่อะไรเงี้ย หรือว่าทำงานเนี่ย เราก็สามารถที่จะขยับข้อมือของเราเนี่ยขึ้นมาดูได้เลยนะครับ ซึ่งมันสะดวกสบายมากเพื่อนๆนะครับ ในการส่องเหรียญของเราเนี่ยเวลาเราทำงานก็ดูง่ายไงเพื่อนๆ ในส่วนของแท็บด้านล่างเนี่ยก็จะมีส่วนของ Crypto นะ ตัวแอปตัวนี้เนี่ยมันจะทำการรายงานตัวเหรียญ Crypto เคอเรนซีว่ามีมูลค่าเท่าไหร่บ้างนะ ก็สามารถจะกดดูได้อย่างเงี้ยโซเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของการที่จะดูกราฟแบบ all time เลยนะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะโหเริ่มต้นเรื่อง ศูนย์จุดห้า อะไรเงี้ย ปัจจุบันนี้เป็นร้อยเหรียญแล้วอะไรเงี้ยเพื่อนๆ หรือเหรียญ บี เอ็น บี เป็นยังไง all นะครับ ตลอด all มันเป็นยังไงนะครับ เราก็สามารถดูได้แบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นข่าวด้านล่างก็เข้าไปอ่านได้นะที่เกี่ยวข้องกับ บี เอ็น บี อะไรเงี้ย Polkadot มีข่าวอะไรไหมก็ลองไปดูได้ด้านล่างนะครับ ก็สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ในส่วนของ Crypto Daily อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าจะไปดูในหัวข้อข่าวด้านล่างครับ ตรงกลางที่เป็นหัวข้อข่าว ข่าวหลักนะครับ เราก็สามารถเข้าไปอ่านได้นะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องข้ามไปใช้ในเว็บเบราว์เซอร์นะครับ มันก็จะอ่านอยู่ในแอปตัวนี้ไปเลยนะครับ ในส่วนของ alert เนี่ยเราสามารถตั้ง alert ได้นะครับว่าเราต้องการให้ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมันแจ้งเตือนเราเป็นแบบ breaking news นะครับ หรือว่าเป็น important update เนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนในมือถือของเรา หรือว่าเมื่อมี volume หรือว่ามีการ trading ที่มันมีการกระโดดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนนะครับ หรือว่าเราจะ customize new alert ก็ได้โดยการที่ระบุนะครับว่าเหรียญอะไรที่เราต้องการอย่างเช่น Binance เนี่ยมีการราคามีการมากกว่า ห้าร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยก็จะทำการแจ้งเตือนไปที่มือถือของเราให้เรากลับเข้ามาดู ตัวพอร์ตของเราครับว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยมีการใส่เสียงไหมนะครับ มีการใส่เสียงอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะแจ้ง เราจะ add เสียงเข้าไปได้ให้เรามีการ alert อะไรเงี้ยขึ้นมาดูนะครับ ในส่วนของ setting เนี่ย ถ้าเรามีการใช้อุปกรณ์ที่เป็น iPhone หลากหลาย อย่างเช่น iPad iPhone MacBook หรือว่า Apple Watch นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ Apple ไอ ดี ตัวนี้เนี่ยล็อกอินเข้าไปนะครับ แล้วตัว PortFolio เนี่ยมันทำการเชื่อมต่อไปทุกอุปกรณ์ให้เราอัตโนมัตินะครับ ไม่ว่าเราจะมีการอัปเดตตัวราคา หรือว่าอัปเดตตัวการเทรดของเราใน PortFolio ของเราแล้วเนี่ยเนี่ยไอตัวหน้านี้เนี่ยเพื่อนๆด้านล่างเนี่ย มันก็จะทำการที่จะ sync ข้อมูลไปที่ทุกอุปกรณ์ของเราให้เราอัตโนมัตินะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องมานั่ง add ตัวการเทรดในทุกอุปกรณ์นะ เรา add อุปกรณ์ไหนก็ได้เนี่ยมันทำการ sync ให้เองอัตโนมัติ ซึ่งข้อดีมาก แล้วก็ในส่วนของ Premium Feature นะครับ ก็สามารถที่จะมาสมัครได้นะ มันจะมีการลบพวกโฆษณาบางส่วนนะครับ แล้วก็อาจจะมีการเชื่อมต่อในการอัปเดตที่มันค่อนข้างที่จะเรียลไทม์มากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ ต้องการจะสนับสนุนช่องผมเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำเอา referral link ที่อยู่ใต้วิดีโอ description เนี่ย เอาไปสมัครได้นะ ผมก็จะได้ในส่วนของค่าคอมมิชชั่นนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอกเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการจะจะสนับสนุนผมก็ยินดีนะเพื่อนๆ เนี่ยอย่างที่มันโฆษณาเนี่ยมันก็จะมีมากมายหลายอย่างเลยนะเพื่อนๆเนี่ยใน Apple Watch เนี่ยมันก็ใช้งานได้นะเพื่อนๆเอ่อถ้าเกิดเพื่อนๆมี Apple Watch เนี่ยมันมันดีมากเลยเพื่อนผมใช้งานดูแล้วมันสะดวกสบายจริงๆนะครับสำหรับแอปตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวคลิปยาวเกินไปเพื่อนๆผมก็ขอแนะนำนะครับสองเว็บไซต์ให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วกันครับแล้วก็ลองไปใช้งานกันดูในส่วนของการเทรดหรือว่าการออม Crypto ดี ซี เอ อะไรพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถจะทำการบันทึกราคาเป็นบัญชีนะครับดูสถิติดูกราฟว่ามีการมี gain แค่ไหนนะครับกำไรแค่ไหนหรือขาดทุนยังไงนะให้เพื่อนๆตัดสินใจได้อีกทีหนึ่งในการลงทุนนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครที่ยังไม่ subscribe ช่องผมก็รบกวนกด subscribe นะครับถ้าเกิดวิดีโอนี้ถูกใจเพื่อนๆก็สามารถกดถูกใจวิดีโอนี้แล้วถ้าถูกใจยิ่งขึ้นเนี่ยก็สามารถแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของทุกคนได้รับชมนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ